หลายๆ คนที่ติดตามข่าวเนี่ยน่าจะพอทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่า Intel Gen สิบสอง หรือว่าที่เปิดตัวไปล่าสุดพร้อมกับ Mainboard หกร้อย Series เนี่ยมันสามารถใช้งาน Memory แบบ ดี ดี อาร์ ห้า ก็ได้ หรือว่า DDR สี่ ก็ได้นะครับ ทีนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยแน่นอนนะครับยังคงใช้ DDR สี่ อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Memory แบบ DDR ห้า เนี่ยราคามันไม่เบานะครับ และไม่ใช่แค่ไม่เบาอย่างเดียวนะ หาซื้อได้ยากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่คิดว่าใช้ RAM DDR สี่ อยู่ แล้วอยากจะอัปเกรดมาเป็น Intel Gen สิบสอง กับ Mainboard หกร้อย Series เนี่ย Mainboard บางตัวก็จะยังคงรองรับ DDR สี่ นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เลย อันนี้ก็คือ TUF Gaming แซด หกเก้าศูนย์ Plus Wi-Fi D สี่ หรือว่า ดี โฟร์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันยังคงรองรับ DDR สี่ อยู่นั่นเองนะครับ อธิบายนิดนึงนะครับ segment ของบอร์ด ASUS เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ TUF Gaming เนี่ยจะเป็นตระกูล Gaming ที่ entry level นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความหรูหราอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สู้ตระกูล อาร์ โอ จี Strix หรือว่า อาร์ โอ จี เพียวๆได้นะครับ แต่ว่าเรื่องฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะยังคงรองรับอาจจะไม่ได้เท่านะครับ แต่ฟีเจอร์หลักๆ ก็ยังคงพอๆกันนะครับ โดยรวมแล้วราคาก็จะประหยัดกว่าเยอะนะครับ แต่ถามว่าประหยัดไหม คือมันก็ไม่ได้ประหยัดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต่อให้เป็น TUF Gaming ไม่ใช่ อาร์ โอ จี นะครับ ราคามันก็ล่อไป เก้าพัน กลางๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้บอร์ดที่มัน High End กว่านี้ คุณจะต้องเตรียมงบไว้ประมาณ ห้า หลักแค่เฉพาะเมนบอร์ด bundle ในกล่องนะครับ ตัวนี้ไม่ขอเน้นอะไรมากนะ เพราะว่า TUF Gaming เนี่ยอย่างที่บอกนะครับเขาเน้นพวกการใช้งานจริงก็เลยไม่ได้ให้พวกของกิมมิคอะไรเหมือน อาร์ โอ จี มานะครับ หลักๆแล้วก็จะมีนี่นะครับเป็นเสา Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีว่าชิปอะไร แล้วก็เป็น Wi-Fi มาตรฐานไหนนะครับ มันก็ หก อยู่แล้วว่า หก หรือ หก อี เท่านั้นแหละฮะสมัยนี้นะครับ แล้วก็จะมี Certificate of Reliability นะครับ ไอตัว TUF Gaming เนี่ยจุดโปรโมทของเขานะครับก็คือมันจะมีความทนทานสูงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็ทำการทดสอบมาแล้วนะครับ ทั้งเรื่อง capacitor ทั้งเทคโนโลยี LAN Guard ของเขาที่ป้องกันในเรื่องความชื้นและต่างๆนานาเนี่ยบอร์ดตัวนี้เน้นความทนทานและการใช้งานจริงนะครับ ต่อมาก็จะเห็นว่ามีสิ่งที่ผมเกิดไม่ทันนะครับ ซี ดี เดี๋ยวนี้ใครเขายังมีกันอยู่ไหมเนี่ยฮะ ก็คงจะให้มาเป็นแบบตามกฎหมายอะไรอย่างงี้มั้ง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่มันควรจะเป็น ยู เอส บี drive นะ แต่ว่าต้นทุนการผลิตมันอาจจะสูงขึ้นเขาก็ยังคงให้แบบนี้มาอยู่นะครับ รู้ทั้งรู้ว่าไม่มีใครเขาใช้กันแล้วนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นของพรีเมียมนะ ซึ่งก็เป็นลาย TUF Gaming ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีอันไหนที่เอาไว้แปะสาย SATA แต่อย่างใดนะ ไอของที่ประโยชน์กับไม่ให้มานะครับ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไร หรือว่าให้มาแล้วผมหาไม่เจอวะ ใครทราบช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะ แล้วก็จะเป็นคู่มือนะครับ เวลาประกอบของใส่เมนบอร์ดเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะดูคู่มือนะครับว่าใส่ช่องไหนเนี่ยถึงจะวิ่ง bandwidth ที่ถูกต้องนะฮะเมนบอร์ดแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับสาย SATA สอง เส้นนะหนึ่งชุด แล้วก็จะเป็นไอ้พวกไอ้แหวนรองน็อตอะไรต่างๆเนี่ยครับ สาม เอ็ม แล้วก็จะมีน็อตยึด storage เอ็ม ดอท ทู นะครับเท่านั้นเองนะฮะอย่างที่เห็นเลยว่า TUF Gaming เนี่ยไม่อยากเน้นอะไรมาก เพราะว่ามันไม่ได้เน้น ของพรีเมียมสักเท่าไหร่ ไปดูตัวเมนบอร์ดกันเลยดีกว่า บอร์ดตัวนี้นะครับก็หน้าตาเป็นขนาด เอ ที เอ็กซ์ มาตรฐานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสามารถใส่เคส Mid Tower ทั่ว ๆ ไปส่วนใหญ่ในตลาดได้นะครับ แล้วก็โครงสร้างของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มี sink อะไรปิดมาอลังการเหมือนพวก อาร์ โอ จี นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ TUF Gaming ก็ให้ sink บริเวณภาคจ่ายไฟมาค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ยังมีการลากปิดมาที่บริเวณ I O ด้วยทำให้มันดูดีมากขึ้นนะครับ และนี่ไม่ใช่แค่วัสดุก๊องแก๊งนะ แต่ว่ามันเป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ หน้าตาจะแพงหรือเปล่าอันนี้สมัยนี้เทียบกับบอร์ด high-end มันยังดูไม่แพงนะครับ แต่ว่าเทียบกับสมัยก่อนอันนี้ดู high-end มากแล้วนะครับ หลักๆแล้วก็จะตกแต่งธีมแบบสีดำตัดสีเทาแล้วก็สีเหลืองตามสไตล์ของ TUF Gaming เขานะครับ ลวดลายเนี่ยเน้นไปทางอุปกรณ์พวกการทหารอะไรอย่างนั้นนะครับ Socket ซี พี ยู แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้ก็คือ Intel Gen สิบสอง เนี่ยมันเปลี่ยนซ็อกเก็ตแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ พันสองร้อย นะครับ เปลี่ยนมาใช้ พันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ในเรื่อง Heat Sink เนี่ย ASUS เขาใส่ใจนะครับ เพราะว่าคุณจะเห็นว่าตรงรูยึดเนี่ยมันเป็นรูสไลด์นะครับ หมายความว่าคุณยังคงสามารถใส่ sink แอล จี เอ พันสองร้อย ก็ได้ หรือว่า แอล จี เอ พันเจ็ดร้อย ก็ได้นะครับ เป็นเรื่องที่ดีเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งขอชมเชยนะครับ และก็ภาคจ่ายไฟรอบๆเนี่ยผมนับตัวโช้คได้มา สิบหกบวกหนึ่งเฟสนะครับ ก็น่าจะเหลือๆสบายๆสำหรับการใช้งานทั่วๆไปในเคส หรือว่าการ overclock ที่ไม่ได้มหาโหดมากนะครับ แล้วก็ power input เนี่ยอย่างที่เห็นว่าเป็น แปด pin หนึ่ง แล้วก็ สี่ pin อีก หนึ่ง นะครับ ปกติเวลาใช้เนี่ยเสียบ แปด pin ตัวเดียวก็ได้ ส่วน Memory นะครับ ตรงนี้ยังคงเป็น DDR สี่ นะครับ ห้าหนึ่งสามสาม ความเร็วสูงสุดในโหมด โอ ซี นะครับ โดยที่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกที่ใส่ได้นะ ตามยุคสมัยใหม่นี้นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ASUS เนี่ยเขา friendly กับผู้บริโภคมากนะครับ ก็คือมีช่องสีเทาและช่องสีดำนะครับ โดยที่มีเขียนอยู่บน พี ซี บี เลยบอกว่ากรุณาใส่ไอช่องสีเทาตรงนี้ก่อนนะครับ First เนี่ยเป็น DIMM เอ สอง และก็ บี สอง นะครับ ให้ใส่แบบนี้ ส่วนที่เหลือก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ถัดมาการ์ดจอตรงนี้คุณจะเห็นว่าคือไอช่อง เอ็กซ์ สิบหก เนี่ยแถวบนนี้จะเป็นแบบทำเหล็กหล่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยรองรับน้ำหนักของการ์ดจอที่มันมากกว่ามาตรฐานนะครับ พวกบอร์ด High End เนี่ยควรจะให้มาอย่างน้อย หนึ่ง ช่องนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ให้มา หนึ่ง ช่อง ส่วนช่องด้านล่างเนี่ยเป็นพลาสติกธรรมดา ซึ่งการรองรับก็แบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ช่องข้างบนเนี่ยเป็น เอ็กซ์ สิบหก ช่องล่างขนาด เอ็กซ์ สิบหก แต่ว่า pin เนี่ยจะมีอยู่แค่ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ส่วน เอ็กซ์ สี่ ตรงนี้แล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคือฟีเจอร์หลักๆเนี่ยมันก็เหมือนพวก อาร์ โอ จี แหละ ก็คือ High End เหมือนกันรองรับอะไรต่างๆได้เหมือนกัน แต่ว่าอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะหายไปอย่างเช่นไอ้ช่องล่างอาจจะไม่ได้สวยเท่าช่องบน แล้วก็การรองรับการ์ดจอต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้หลากหลายหลายใบเท่า แต่คือหลักๆเนี่ยคุณก็คงใช้อยู่แค่ช่องนี้นะครับ เพราะช่องนี้มันคุยตรงกับ ซี พี ยู นะครับ เป็น พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าคุณได้ใช้ประโยชน์หรือเปล่า แต่ว่าผมบอกตรงนะครับว่าเดี๋ยวนี้ต่อให้การ์ดจอ พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ กับ สี่จุดศูนย์ มันก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับ พอเป็น ห้าจุดศูนย์ แล้วไม่มีการ์ดจอมาให้ใช้ตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อเมนบอร์ดตัวนี้ให้คุณคิดว่าซื้อไปแล้วรองรับอนาคตแล้วกัน ส่วน เอ็ม ดอท ทู นะครับ ก็จะมีอยู่ตรงช่องนี้นอก Heat Sink อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใน Heat Sink ตรงนี้อีก สอง ช่องนะครับ ไอ้ตรง plate เหล็กตรงนี้มันทำหน้าที่เป็น Heat Spreader ด้วยนะครับ ก็ช่วยระบายความร้อนให้กับพวกชิปของ เอส เอส ดี ของคุณนะครับ โดยที่มันเขียนมาเลยนะว่า เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ มาดูพอร์ต ไอ โอ กันนะครับ ตัวนี้ TUF Gaming ก็จริงนะครับ แต่ว่ามี Pre-mounted ไอ โอ Shield ให้มาแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันต้องอยู่กับพวกบอร์ดแบบเอ่อ อาร์ โอ จี Strix หรือว่า อาร์ โอ จี ขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้แบบนี้มานะ อันนี้คือดีมากนะครับ เวลาประกอบเคสเนี่ยไม่ต้องไปดันให้ได้เลือดเหมือนสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าคือใส่เมนบอร์ดอย่างเดียวจบเลย มันติดบอร์ดมาให้แล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ กับ DisplayPort นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้การ์ดจอ on ซี พี ยู ของเขานะครับ ถ้า ซี พี ยู คุณไม่ได้มีชิปกราฟิกก็ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีให้มาก็ดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเห็นว่ามีช่อง Type C Super Speed ยี่สิบ กิกนะครับ แล้วก็ Super Speed Type A สี่ ช่องตรงนี้นะครับ Super Speed สี Turquoise ตรงนี้จะเป็น สิบ กิกนะครับ แล้วก็พอร์ต LAN สองจุดห้า จี ของ Intel นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่พอร์ต LAN หนึ่ง จี ธรรมดาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็น สองจุดห้า จี ตามยุคสมัยนะครับ ถามว่ามันแรงกว่า หนึ่ง จี ไหม ถ้าเราเตอร์คุณเป็น หนึ่ง จี สวิตช์คุณเป็น หนึ่ง จี มันก็ได้แค่ หนึ่ง จี นะครับ เพียงแค่มันรองรับ สองจุดห้า จี ในกรณีที่อุปกรณ์อื่นของคุณมันรองรับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างจะเห็นว่ามี Type C Super Speed แล้วก็ Wi-Fi หก นะครับ ตัวนี้ยังคงเป็นของ Intel เช่นเดิมนะครับ พอร์ต Audio Out ตรงนี้พร้อม Optical ด้วย ส่วนชิปเสียงนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ยังคงเป็น Audio Grade มีการแบ่ง shield ป้องกันสัญญาณรบกวนคลื่นแม่เหล็ก Capacitor Audio Grade นะครับ ก็ดูสวยงามอย่างที่เห็นเลยว่า พี ซี บี แยกโซนกันมานะครับอ้อแล้วก็ Addressable อาร์ จี บี ตรงนี้เป็นแบบ Gen สอง แล้วนะ ส่วนพอร์ต SATA นะครับ มันก็ยังคงมีมาให้นะครับ แต่ว่าวางตำแหน่งประหลาดสักนิดนึงนะครับ ก็คือ สอง ช่องเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้ ส่วนอีก สอง ช่องเนี่ยอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ตำแหน่งประหลาดแต่ผมกลับชอบนะ เพราะอะไร เพราะว่าคือบางทีเนี่ยบอร์ดส่วนใหญ่มันจะคายตรงนี้หมดเลยใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มีมาให้เลือก สอง ที่นะครับ ถ้าคุณอยากจะจัดสายไฟรวมกับอุปกรณ์อื่นๆ เสียบด้านล่างก็ได้นะครับ เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งสำหรับการจัดสายไฟแล้วกัน ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าเมนบอร์ดตัวนี้ฟีเจอร์อะไรต่างๆ ไม่ได้จัดเต็มเท่า อาร์ โอ จี แต่ว่าเขาเน้นให้มาที่จำเป็นสำหรับคนที่ประกอบคอมเพื่อการเล่นเกมหรือว่าการทำงานอย่างแท้จริงนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นพวก Thunderbolt เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์ระดับ High End นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ให้มาทำให้ราคาของบอร์ดเนี่ยมันลดลงมาได้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆที่แบบพวก LAN Guard ฟีเจอร์สำหรับการใส่ เอ็ม ดอท ทู หลายๆตัวเนี่ยตัวนี้มันก็ยังคงรองรับนะครับ การ์ดจอก็เน้นว่าใส่ หนึ่ง ใบนะครับ เหมือนกับไอ้พวกคอม gaming ส่วนใหญ่นั่นแหละ เอาเป็นว่างบประมาณ เก้าพัน กว่าบาทตัวนี้ถามว่าประหยัดไหมมันก็ไม่ประหยัดนะครับ เพราะว่าถ้าคุณอยากจะใช้ Product Gen ล่าสุด Gen สิบสอง เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะมีพวกชิปเซตที่เป็น Z Series ซึ่งเป็นชิปเซตระดับบนเกิดมาคู่กับ ซี พี ยู ตัว K มาก่อนนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้ประหยัดเนี่ยคือคุณอาจจะต้องรอ Mainboard Series ที่มันเป็นตระกูล B หรือว่าตระกูล H ที่อาจจะมีออกมาภายหลังนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่ประกอบคอมจะเอาไปเล่นเกมและใช้ ซี พี ยู รหัส K แต่ว่ายังไม่อยากเปลี่ยนเป็น RAM DDR ห้า เท่านั้น